อ่า ยินดีต้อนรับทุกคนนะ เข้าสู่ช่องสถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ พูดญี่ปุ่นได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับ lesson ที่ ยี่สิบ แล้วทุกคน แล้วก็เหลืออีก ยี่สิบ บท <laughs> เหลือ ยี่สิบ บทนะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นแบบแน่นปึกอะ่ะ เออ แล้วก็อังกฤษด้วยนะครับ อ่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการนับสิ่งของแล้วกันนะ เขา counter suffix นะ suffix เติม s เพราะมันนับได้ When counting thing นะฮะ when counting thing ก็คือทุกเวลาที่เราจะนับของ you need to add a counter of after number นะ depend on the nature of the object being counted นะ A specific counter is used. A similar concept exists in English. For example, you would say a bottle of wine, two cup of coffee, three pair of glass แล้วก็ four sheet of paper พูดง่ายๆคือภาษาอังกฤษเนี่ย ใครก็เรียนมาแล้วเนาะ ภาษาอังกฤษอะเวลาจะนับเนี่ย เขาจะต้องใส่หน่วยนับนะ อย่างเช่นแบบ เนี่ยหนึ่งขวดของไวน์สองถ้วยของกาแฟนะฮะ นี่เซนเซก็กินกาแฟอยู่นะทุกคน โทษที ไม่กินไม่มีแรงนะ แต่ก็อย่าไปกินนะฮะ ใครไม่กินได้ก็ดีนะ Three pair of glass นะฮะ glass อ่า four sheet of paper นะ four sheet ก็คือกระดาษสี่ สี่แผ่น ทีนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะมีจำนวนนับโดยแบ่งออกเป็นหลายๆรูปแบบเยอะมากนะครับ <laughs> ทุกคนเครียดบอกเยอะ เออเยอะจริง แต่ก็ไม่ได้ยากหรอก แต่เพียงแค่ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมีหน่วยนับของมันนะครับ เอาที่หลักๆสำคัญนะฮะ อย่างเช่น person person ก็คือนับคนนะครับ นับคนนะ แต่อันนี้เซนเซไม่ซีเรียสนะ ทุกคนก็แค่นับเลขได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในภาษาญี่ปุ่นนะครับ อิจิ นิ ซัง ยง โก โรคุ นานะ ฮาจิเดี๋ยวค่อยคุยนะ อัดวิดีโออยู่ ฮาจิจูนะครับ อ่า ทีนี้คนนะครับ นิ่งนะครับ นิ่ง นิ่งนะครับ อ่า ก็จะพูดถึงการนับเป็นคนเนาะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยจะมีวิธีการนับแบบพิเศษนะครับ ก็อาจจะต้องจำ อย่างเช่น ถ้าเขาจะพูดว่าคนเดียวเนี่ย เขาจะไม่พูดว่าอิจินิง อันนี้ก็จะพิเศษก็คือหนึ่งคนนะ ฮิโตริ ฮิโตริ นะครับ สองคือคำว่า ฟุตาริ ฟุตารินะครับฟุตาริ ทีนี้เนี่ย พอเริ่มคนที่สามนะฮะก็เอาสามมาบวกกับคำว่านิ่งเลย ก็เป็นซังนิ่งซังนิ่งนะครับสี่ก็เป็นโยนิ่ง ไม่ใช่ยงนิ่งนะทุกคนโยนิ่งโยนิ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนพิเศษห้าก็เป็นโกนิ่งห้าคนนะครับโลคุนิ่งนะฮะโลคุนิ่งชิจินิ่งเจ็ดคนนะฮะฮาจินิ่งคิวนิ่งจูนิ่งนะครับสิบคนแล้วก็กี่คนก็คือใช้คำว่านันอย่างเดียวเลยทุกคนนันนิ่งนะครับนันนิ่งเดสกากี่คนเนี่ยโกซังคะ โกซังคะอิมาโนโกซังคะว่านันนิ่งเดสกาอย่างเงี้ยครับตอนนี้คนมาร่วมงานทั้งหมดกี่คนแล้ว ทีนี้ถ้าพูดเป็นของนะครับมันก็จะเรียกว่าโคนะครับโค ก็จะเรียกว่าอิโคนะครับอิโคหนึ่งชิ้นนะครับนิโค ซังโคเช่นแบบ เวลาไป ร้านอาหารแล้วกันอ่ะไปร้านเค้กนะบอกขอขอเค้กสามชิ้นหน่อยเคคิโอซังโกกุดาไซ เคคิโอซังโกกุดาไซขอ อะไรขอเค้กนะครับสามชิ้นหรือว่าขอกาแฟสามแก้วอย่างเงี้ยเราก็ใช้คำว่าโคเหมือนกันนะครับก็โคฮิโอ โคโคฮิโอ อิซุสึโอเนไงชิมัสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโคฮิโอมิสึโอเนไงชิมัสขอ กาแฟสามถ้วยหรือสามแก้วนะครับอ่าอันนี้เขาก็จะเรียกว่ายงโคสี่ชิ้นโกโคห้า ลกโค ไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้คือลกคุอันนี้ลกโคนะครับนานาโคฮักโค คิวโคจูโคแล้วก็นันโค ทีนี้ถ้ามันของมัน general เราไม่รู้ว่า สรรพนามของมันอ่ะเขาเรียกลักษณะนามเนาะไม่ใช่สรรพนามลักษณะนามของมันอ่ะใช้ในการ เรียกยังไงนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับก็เป็นฮิโตสึฟุตสึมิสึยศสึอิสึสึมุสึนานาสึยัตสึโคโกนาสึโทนะอันเนี้ยใช้แบบครอบจักรวาล ตัวเนี้ยนะครับเนาะเดี๋ยวซินเซวงไว้ให้นะ อันนี้สำคัญสุด เพราะใช้ครอบจักรวาลเลยพูดถึงแบบ สิ่งละอันพันละน้อยที่มันเป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจำไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าชิ้นหรือแปลว่าอันนะฮะมันแปลว่าหนึ่งอย่างสองอย่างหนึ่งอันสองอันแทนตัวอื่นได้หมดเลยนะครับเออบางทีถ้าเราไม่รู้ว่าแบบหนังสือจะเรียกว่าเล่มดีหรือว่าขวดเนี่ยจะเรียกว่าขวดดีเสื้อเนี่ยจะเรียกว่าแผ่นดีอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ ใช้อย่างนี้ไปเลยนะครับทีนี้เป็นหนังสือเนาะหนังสือก็คือซัสึซัสึก็ออกเป็นเล่มนะ อิซัสึหนึ่งเล่มนะครับนิซัสึสองเล่มซังคัสึสามเล่มยงซัสึสี่เล่มโกซัสึห้าเล่มโลกุซัสึ หกเล่มนานาซัสึเจ็ดเล่ม ฮัตซัสึแปดเล่มคิวซัสึเก้าเล่มจุดซัสึสิบเล่ม อ่าถัดมาห้งนะครับ ห้งเนี่ยนะครับก็จะมีความหมายว่า ห้องนะครับ แป๊บหนึ่งนะเซนเซขออนุญาต โอเค ห้องนะครับ ห้องเนี่ยใช้นับสิ่งที่เป็นลักษณะเป็นแท่งนะครับ ไม่เกี่ยวถ้าว่ามันเป็นดินสอนะ อะไรที่ออกเป็นลักษณะเป็นแท่งตรงๆนะ อย่างเช่นขวดอย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าห้องนะครับ ทีนี้มันจะมีเสียงพิเศษ เสียงพิเศษอันนี้เรียกว่าอิปปง นิฮง ซัมบง ยงฮง โกฮง ลบปง นานาฮง ฮับปง คิวฮง จุบปง จุบปงก็คือสิบแท่งนะครับ สิบแท่ง สิบขวด ได้หมด สิบแท่งหรือสิบขวด ถัดมาไม้ ไม้นี้ออกจะเป็นแผ่นราบๆ แผ่นราบๆ ญี่ปุ่นนะเขาเรียกของตามรูปทรงทุกคน สมมติว่าถ้าเป็นกระดาษอย่างเงี้ยเนาะ มันราบใช่ไหม ก็เรียกว่าไม้ เสื้อเนี่ยก็ราบไป แบบแบนราบอะครับ เขาก็จะเรียกว่าไม้ ทีนี้ ลักษณะนามมันก็จะเรียกว่าอิจิไม นิไม ซังไม ยงไม โกไม โลกุไม หก หกตัว เสื้อเราเรียกเป็นตัวใช่ป่ะ แต่ญี่ปุ่นเรียกเป็นแผ่น <laughs> นะ เออ แตกต่างกันนะทุกคน แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอก เพราะว่าใช้จริงๆ เราใช้ตัวนี้ไปเลยนะ ใช้จริงเราใช้ตัวนี้ได้เลย ถ้าเราไม่ได้แม่นตัวนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียส นานาไม อาจิไม คิวไม จูไม นันไม อ่ะ ยังไม่จบ อ่ะ ทีนี้ใครเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นเนาะ หรือใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารในบริษัทนะฮะ สิ่งสำคัญจำตัวนี้ไป คำว่าได เผื่อใครเข้ามาเรียนนะครับ ไดเนี่ยใช้เรียกกับพวกเครื่องทุกประเภท เครื่องไฟฟ้า เครื่องจักรอะไรเราจะเรียกว่าไดหมดนะครับ ปัดลงไดอย่างเดียวเลยทุกคน เช่นคำว่าอิชิไดนะ หนึ่งเครื่อง นิได สองเครื่อง ซังได สามเครื่อง ยงได สี่เครื่อง โกได หกเครื่อง โลกุได เออ โลกุได โกได ห้าเครื่อง โลกุได หก นะครับ จนไปถึงว่ากี่เครื่องก็คือนันได fall นะครับ fall ก็คือชั้นนะครับ ชั้น เรียกว่าไข่นะครับ อีกไข่ นิไข่ ถัดมาถ้าเป็นชั้นสามมันจะออกเป็นซังไก ซังไก ยงไข่ โกไข่ หลกไข่ นานาไข่นะครับ ถัดมาพวกสัตว์ตัวเล็ก เน้นว่าสัตว์ตัวเล็กคือประมาณน้องหมาน้องแมวเนี่ย เราจะเรียกว่าตัว ตัวเล็กตัวน้อย ถ้าถ้าตัวใหญ่เนี่ย อย่างเช่นวัวหรือควายจะไม่ใช้คำว่าปิกินะครับทุกคน มันจะมีสรรพนามเรียกเฉพาะมันเนาะ น่าจะเป็นแบบอิโตนิโตซังโตอะไรอย่างเงี้ย เออ คล้ายๆของ คล้ายๆของบ้านเราเวลาเรียกช้างเราดันเรียกเป็น เป็นโขลง เป็นเชือก เป็นพัง เป็นพายอะไร บ้านเราก็มีเรียกเยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะ อย่างเช่น อิปิกิ หนึ่งตัว นิฮิกิ สองตัว ซังบิกิ สามตัว ยงฮิกิ สี่ตัว โกฮิกิ ห้าตัว โรปิกิ หกตัวนะครับ ทีนี้ตำแหน่งอันนี้ก็สำคัญเนาะ อิจิบังนะครับ อ่า รู้จักฮาจิบังนะ ฮาจิบังคือลำดับที่แปด หรือว่าหมายเลขแปดเนี่ย คือคำว่าฮาจิบัง เนาะ ฮาจิบัง อย่างเช่นอะไรนะที่เราไปกินราเมงฮาจิบังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เลขแปด <laughs> ฮาจิบังนะฮะ เลขแปดคือเป็นเลขที่เป็นมงคล เป็นความเชื่อของคนจีนญี่ปุ่นเขาก็เชื่ออย่างนั้น เพราะว่าเลขแปดเป็น infinity ทุกคน เซเซก็เห็นด้วยนะ เลขแปดอะ work นะ อืม เห็นใครตั้งบริษัทที่เป็นชื่อเลขแปดเนี่ยก็ work มาหลายคนแหละนะครับ เออ เดี๋ยวที่หลังเราเอามั่งดีกว่า อ่ะ ถัดมา อิจิบัง นิบัง ซัมบัง ยงบัง โกบัง โลกุบัง นานาบัง นะครับ คิวบัง จูบัง ตำแหน่งนะครับ ถัดมา age age เนี่ยจะแปลว่าอายุนะครับ อายุเราก็จะเรียกว่า หนึ่งปี อิไซ นิไซ ซังไซ สามปีนะฮะ ยงไซ โกไซ โลกุไซ นานาไซ เจ็ดปี แปด หัดไซ คิวไซ จุดไซ นะครับ อ่า ถัดมาเป็นถ้วย ถ้วยเนาะ อย่างนี้เลย อ่ะ เซเซอยู่กับถ้วยกาแฟ นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นถ้วยกาแฟนะ ถ้วยเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะกลมๆเล็กๆเนาะ <laughs> สตูดิโอนี้ชอบมีคนเขาเรียกอะไรนะ ดึงดูดความสนใจอยู่ตลอดเวลานะครับ อิปไป นิไฮ ซัง ซังใบ ยงไฮ โกไฮ หลบไป นานาไฮ เออ นะ เอาพอแล้ว พอแล้ว เออ อ่ะ เนโกะ เขาให้เรา test นะครับ test ว่าให้ใช้รูปแบบไหนนะทุกคน อันนี้เน้นความจำเซนเซไม่ซีเรียสนะ I have a cat นะ คัตเตรุ คัตเตรุคือแปลว่าเลี้ยงนะครับ จะไม่เหมือนกับคำว่าคาอุที่แปลว่าซื้อนะ แต่เสียงมันเหมือนกัน ถ้าข้างหน้าเป็นชื่อสัตว์ ข้างหลังเรารู้เลยว่ามันต้องแปลว่าเลี้ยง แต่ทีนี้ถ้าเราบอกเราซื้อแมวมากับเราเลี้ยงแมวเนี่ย มันจะพูดยากนิดนึง ถ้าคำว่าคัตเตอิมัสเนี่ย จะแปลว่าเราเลี้ยงแมว คัตเตอิมัส นะฮะ กับเนโกไคมัสตะ จะแปลว่าเราอ่ะซื้อแมวมานะครับ อ่า เดี๋ยวบางคนจะงงภาษาญี่ปุ่นนะ tense ของญี่ปุ่นเองก็จะบอกเหมือนกัน เช่นเราบอกเราซื้อแมวมาเนี่ย เนโกไคมัสตะ กับเนโกโอคาเตมัส อ่า ญี่ปุ่นเขาจะรู้เลยแบบ เฮ้ย เนโกไคมัสตะ กับเนโกคาเตมัส ต่างกันยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวออกวะ ถ้าถ้าเราแบบไม่รู้คันจิหรือบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ท่องมาว่าไคมัสตะแบบซื้อ ซื้อกำลังซื้อแมวเว้ย ไม่ใช่นะฮะ ถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อมาแล้วนะครับ เนโกไคมัสตะ ก็คือ อ่ะ ฉันซื้อแมวมา แต่อันนี้ก็คือฉันเลี้ยงแมวนะครับทุกคน อ่า นะ นอกเรื่อง ตัวแรกคำว่า อิปิกิ หนึ่งตัวนะเซนเซใส่คันจิไปเลย อิปปิกินะครับ อิปปิกิ I read eight book นะฮะ eight ก็คือ เราไปดู หนังสือใช้แบบไหน book อ่า อิซาสึ ถัดมาเป็น ฮัตซาสึ อ่า เราเรียกนะ ฮัตซาสึ ฉันอ่านหนังสือไปแปดเล่ม ฮัตซาสึ นะครับ เทบุรุโนะเวนิ ลิงโก นะครับ ลิงโก อะไรงะ อาริมัส นะฮะ ลิงโกงะ อันนี้ใช้งะไปก่อน ฮาจิโกะ ฮักโก ฮักโก นะครับ แปด แปดผล อ่า we went to the beach in two car we went to, to the beach in two car เราไป อะไร เรา into car เราไป beach เอ่อ หาดทรายนะครับ ด้วยรถสองคัน รถสองคันก็คือนิไดนะทุกคน นิไดโนคุรุมะ เดะ อย่าลืมคำช่วยเดะนะครับ เดะ ไป ไปด้วยวิธีการใดก็ใช้ว่าเดะนะครับ หก ไมนิจิทุกวันโคฮิโออะไรโนมิมัส โคฮีคือกาแฟนะ everyday อ่ะ ใส่ใส่โอก่อน A cup of coffee พูดถึง cup เนาะ เมื่อกี้เราเห็นแล้ว ใช้คำว่า ไฮ ได้ใช่ไหม มันแปลว่า cup นะทุกคน อิปไป A cup of coffee อิปไป อาถัดมา โคเองนิ ในทบาโอโตโกโนฮิโตกะ เอ้ย โอโต อะไร โอนาโนฮิโต จุดๆ อิมัส ใช้งะก่อนนะทุกคน งะ อันนี้เขาก็เน้นว่านับคนเนาะ โอโตโกโนฮิโตกะ four boys นะ four boys เติม s four boy โยนิง คันจิง่ายกว่าเขียนกันผิด <laughs> โยนิง แล้วก็ two girl นะ ฟุตาริ อืม ฟุตาริ นะครับ โอเค ไมชูพิซซ่า every week นะ I eat four pizza กินเยอะไปนิดนึงนะ อิซึซึ ยศสึนะยศสึทาเบมัสนะยศสึทาเบมัสคือกินแม่งทุกวันเลย โอเค เอ้า มีต่ออีกเหรอ Write the correct counter in the Japanese เออ ขวด มีกี่ขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ขวด ขวดเรียกเป็นอะไรดี เป็นแท่งถูกต้องไหม แปด ขวด เป็นฮับปง ฮับปงนะคนฮับปง คนนะครับ ข้างบนสาม ข้างล่างสี่ เป็นเจ็ดนะฮะ เป็นชิจินิ่ง อันนี้เราก็ไปทวนนะทุกคน แผ่นเรียกว่าไมเนาะ ซังไม เราแค่ไปทวน ใครจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ จักรยานเราเรียกเป็นเครื่องแล้วกันเนาะ ข้างบนสอง ข้างล่างสาม ก็เป็นโกได โก โกไดนะ อ่า โกได ถัดมา หนึ่งเล่มก็เป็นอิซาสึ อิซาสึ อ่า ถัดมา ลูกหมา สามตัวน่ารักเชียร์ เป็นซังปิกิ ซังฮิกิ ซังฮิกิ เรานับเป็นลูกแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โลโก โลโก นะครับ ล่ม ล่มมันเป็นแท่งๆเนาะทุกคน ล่มมาเป็นแท่งมีสาม มีสี่ก็เป็นยงหง ยงหง โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค เราจบบทที่ ยี่สิบ กันแล้วเนาะ ทุกคนมินาซังนะ กัมปเตกุเรเตะนะครับ อุเรชิเดสนะ ทุกคนตั้งใจพยายามกันมากเลย เชื่อเลยว่าถ้าไปถึงบทที่ สี่สิบ นะ ภาษาญี่ปุ่นทุกคนแบบแน่นปึก แข็งปึกนะ ที่สุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ これで終わりますนะครับ แล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะ แล้วก็ติดตามกด Subscribe ไว้ ใครที่ดูแล้วยังไม่ Subscribe นะ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์ไว้เป็นคะแนนด้วยนะครับว่าโอเค ฉันติ๊กแล้วว่าฉันมาเรียนอันนี้แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เดี๋ยวไลค์ไปยังบทถัดไปนะครับ นอนหลับฝันดีมีเงินใช้กันทุกคน